สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับเมื่อวานที่หน้าสำนักงานปปช.มีเรื่องวุ่นวายเพราะว่าเดิมทีเดียวเนี่ยทางกปปส.ปักหลักกลางเต็นท์บอกให้กำลังใจทางปปช.ก็มีประชาชนมาลงชื่อแต่ว่ากลุ่มกปปส.ที่ปักหลักกลางเต็นท์เนี่ยมีประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนคนไม่เยอะครับปรากฏว่าช่วงสายๆทางกวป.ก็เป็นส่วนหนึ่งของนปช.เนี่ยนะครับ ระดมพลกันเข้าไปบอกจะไปปิดล้อมหน้าสำนักงานปปช.และปักหลักอยู่ยาวเลย จนกว่าถึงเวลาปลายเดือนมีนาคมที่นายกเข้ามาชี้แจงเรื่องทุจริตโครงการจำนำข้าวปล่อยปละละเลยเนี่ยนะครับและปปช.จะชี้มูลก็ปรากฏว่าเมื่อวานตอนสายๆเนี่ยครับกลุ่มสื่อสารวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย หรือกวปนะครับนำโดยนายสอนรักมาลัยทองแกนนำกวป ที่ชุมนุมอยู่ที่บริเวณแยกสนามบินน้ำก่อนหน้านี้ ได้นำรถบรรทุกหกล้อและรถกระบะสี่ล้อติดเครื่องขยายเสียง พร้อมด้วยผู้ชุมนุมประมาณห้าสิบคนเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าสำนักงานปปช.ซึ่งก่อนหน้านี้เคยประกาศไว้ก่อนแล้ว ว่าจะมาชุมนุมที่สำนักงานปปช.ก่อนที่กลุ่มกปปส.จะชุมนุมให้กำลังใจกรรมการปปช.โดยแกนนำกวป.ก็ขึ้นรถบรรทุกหกล้อติดเครื่องขยายเสียงปราศัยให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ตั้งขบวนหน้ากระดานดันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มารักษาความปลอดภัยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาย คือทางตำรวจเมื่อวานนี้เนี่ยนำรถควบคุมฝูงชน มีรถผู้ต้องขังสี่คัน รถสองคันแรกก็ไปปิดถนนซอยนนทบุรี สี่สิบแปด ด้านหน้ากลุ่มกวป.อีกสองคันจอดปิดถนนซอยนนทบุรี สี่สิบหก ก็พยายามจะกั้นเอาไว้แต่ปรากฏว่าทางกวป.คนเยอะครับ ก็ใช้รถบรรทุกหกล้อติดเครื่องขยายเสียงฝ่าแนวกั้นของตำรวจเข้ามาเผชิญหน้ากับทางกลุ่มกปปส.ก็มีการขึ้นรถเวทีปราศัยโจมตีกันไปโจมตีกันมา บรรยากาศก็ตึงเครียดขึ้น จน สิบเอ็ดโมงครึ่งเนี่ยกลุ่มกวป.ก็เคลื่อนขบวนมาถึงหน้าสำนักงานปปช.ก็เผชิญหน้าบรรยากาศดูแล้วทางกปปส.มองว่ากลุ่มคนตัวเองน้อยกว่า ท้ายสุดแล้วแกนนำก็ตัดสินใจถอยฮะ ทางกลุ่มกวป.ก็เลยเคลื่อนเข้ามายึดเต็นท์ของกปปส.สำเร็จ ระหว่างนั้นเองมีรายงานว่าการชุมนุมของกลุ่มกวป.มีพระสงฆ์รูปหนึ่งครับ ชื่อพระปราดปริชาโนอายุ ห้าสิบ ปีพระลูกวัดวัดรังสีชัชวาลจังหวัดกาฬสินธุ์เดินทางมาหาญาติที่ซอยนนทบุรี สี่สิบแปด ใกล้กับจุดชุมนุม หลังจากมหาญาติมาร่วมงานศพคนรู้จักเสร็จ กำลังเดินทางกลับ พระปราดซึ่งต้องใช้ไม้เท้าช่วยพยุงร่าง เดินผ่านมาเจอกลุ่มผู้ชุมนุมกวป.พอดี ก็ออกปากบ่นทำนองว่ามาชุมนุมปิดถนนสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนรถก็ติด วุ่นวายฮะ ผู้ชุมนุมได้ยินอย่างนั้นก็เลยโมโหครับวิ่งกรูเข้ามา เพื่อรุมทำร้ายพระปราด ต้องหนีกันมีถูกต่อยถูกถีบด้วยนะฮะ ผู้ชุมนุมคนหนึ่งสวมชุดดำวิ่งเข้ามาใช้เท้ากระโดดถีบพระปราดเซถลาที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ ลงไปกองกับพื้นก็มีผู้ชุมนุมคนอื่นมาช่วยกันทุบตีเป็นระยะระยะ พระปราดต้องหลบเข้าไปร้านของเอกชนอยู่ข้างๆแล้วท้ายสุดแล้วก็ต้อง ระดมเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคุ้มกันและพาตัวออกมาจุดเกิดเหตุมีบรรยากาศเมื่อวานไปดูอีกรอบหนึ่งฮะ เนี่ยครับก็วุ่นวายฮะกว่าจะ เอาตำรวจมาช่วยคุ้มครองการตัวออกมาได้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับส่วนกรรมการปปชหนึ่งในนั้นคืออาจารย์วิชามหากุลหลังจากที่ทนายความทางฝั่งนายกยิ่งลักษณ์เนี่ย ยื่นเรื่องขอให้ถอนตัว ให้กรรมการปปชพิจารณาถอนตัวออกไปเนี่ยครับเมื่อวานอาจารย์วิชาอยู่ที่นิติศาสตร์จุฬาให้สัมภาษณ์บอกว่าเรื่องนี้ตนพูดอะไรไม่ได้ และไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปปชว่าพิจารณาอย่างไรก่อนหน้านี้เนี่ยมีการร้องมาแล้วหนึ่งรอบ กรรมการปปช ก็ไม่ถอนเพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับคราวนี้ก็อยู่ที่กรรมการปปชว่าว่ายังไง ผู้สื่อข่าวก็ถามอาจารย์วิชาบอกว่าถ้าเกิดทางฝั่งนายกขอเลื่อนเนี่ย จะให้เลื่อนไหม อาจารย์วิชาบอกว่าขึ้นอยู่กับคณะกรรมการปปชทั้งคณะที่เป็นผู้ไต่สวนคดีนี้เราอย่าเพิ่งไปคาดเดาล่วงหน้า ถามต่อบอกจะชี้มูลเมื่อไหร่บอกโอ้นายกยังไม่ได้ยื่นเอกสารเลยจะรู้ได้ยังไง ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่าแล้วถ้าเกิดจะมีการชี้แจงผ่าน video conference ได้ไหม อาจารย์วิชาก็หัวเราะครับบอกว่านายกยังไม่ได้ขอเรื่องนี้มาปปชยังไม่ได้เสนอให้ใช้วิธีนี้แต่ถ้านายกจะเข้าไปชี้แจงในสำนักงานปปช ก็ไม่มีใครทำอะไรอยู่แล้วนะครับปปชยืนยันบอกว่าแม้ทางกลุ่มกวปมาปิดล้อมปปชก็ยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ได้ นี่คือท่าทีกปท่าทีปปชนะครับส่วนเมื่อวานนี้เนี่ย ทางนปชที่ห้างสรรพสินค้า Imperial World ลาดพร้าวเนี่ย แกนนำนปชมีคุณณัฐวุฒิสายเกลือรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ในฐานะเลขาธิการนปช เปิดเผยรายชื่อผู้ที่คาดว่าจะเป็นตัวเต็งนายกคนกลาง ซึ่งเป็นรายชื่อที่คาดว่ากปปสได้เตรียมการไว้แล้ว มีการจัดหมวดหมู่ไว้สามกลุ่ม คือกลุ่มตัวเต็งมีสามรายชื่อกลุ่มสอดแทรกมีสองรายชื่อและกลุ่มม้ามืดมีสามรายชื่อ โดยกลุ่มตัวเต็งเนี่ยอันดับที่หนึ่งคือนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีอันดับที่สองคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อดีตผบทบอันดับที่สามคือนายอานันท์ปันยารชุนอดีตนายก กลุ่มสอดแทรกก็คือหนึ่งหม่อมราชวงศ์ปรีดีาธรเทวกุลอดีตรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง สองคืออาจารย์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังส่วนกลุ่มม้ามืดอันดับหนึ่ง คือนายสุรเกียรติเสถียรไทยอดีตรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ สองนายอาสาสารสินอดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศ และสาม นายวิกรมกรมดิษฐ์ติดด้วยนะฮะเป็นผู้บริหารบมจ.อมตะคอร์ปอเรชั่นนี่ติดโผรายชื่อนายกแต่สุดท้ายที่จับตามองเป็นพิเศษก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบทบหากมีการปฏิวัติยึดอำนาจเมื่อวานนปชประกาศอย่างนี้มีเสียงนะครับ
สามสิบสี่ ไปสิที่เคารพครับ ผมนั่งจัดลำดับเต็งสองกับเต็งสามเนี่ยปรากฏว่าน้ำหนักหมัดใกล้เคียงกันมาก สามารถที่จะแซงทางโค้ง เข้าวินเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีสถานะเป็นนายกเถื่อน ด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่า ผมจัดท่านผู้นี้เป็นเต็งสาม ให้อีกคนหนึ่งเป็นเต็งสองเพราะอีกคนหนึ่งมีภาษีกว่า ในฐานะเป็นผู้มีอิทธิพลบารมีอยู่ในหน่วยงานด้านความมั่นคง ดังนั้นเวลาเปิดชื่อขออนุญาตเปิดชื่อควบพร้อมกันสองชื่อ เต็งสามได้แก่นายอานันท์ปันยารชุน เต็งสองได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ท่านที่เคารพครับ ท่านได้กรุณา สำรวมสติอารมณ์อย่างที่ผมบอกครับ ว่านี่ไม่ใช่การเอามากล่าวหาให้ร้าย เต็งหนึ่ง ที่หลายฝ่าย พูดถึงคาดการณ์กัน ว่าอาจจะเป็น หนึ่งในว่าที่นายกรัฐมนตรี ที่นายสุเทพ หรือที่เครือข่ายต่างๆได้จัดวางเตรียมการไว้ อย่างที่บอกครับผมจะเรียกนายกคนนี้ไม่ว่าจะชื่ออะไรว่านายกเถื่อน แต่ตราบใดก็ตามที่ใครยังไม่ได้เป็นท่านยังไม่เถื่อนทั้งนั้นนะครับ แต่เต็งหนึ่งคนนี้ชื่อนายพลากรสุวรรณรัตน์
เนี่ยครับเมื่อวานทางฝั่งนายกรัฐมนตรีเองลงไปตรวจพื้นที่บ่อขยะแพร่กษาที่เกิดไฟไหม้ทำให้เกิดควันพิษฟุ้งกระจายกระทบชาวบ้านมีคนป่วยเป็นพันนี่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เขาระดมฉีดน้ำกลับเข้าสู่ภาวะปกติไปแล้วเมื่อวานนายกลงพื้นที่ไปตรวจ ก็สั่งทีมงานสำรวจบ่อขยะทั่วประเทศที่เป็นจุดเสี่ยงเพื่อหาแนวทางแก้ไขระยะยาวจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพิ่มเติมขึ้นอีก ขณะเดียวกันก็เมื่อวานนี้ตามรายงานนายกก็ไปแวะ ชมฝูงนกนางนวลบริเวณสถานตากอากาศบางปู หลังจากที่เนี่ยครับไปตรวจพื้นที่ไฟไหม้บ่อขยะด้วยเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าระหว่างที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเนี่ย มีกลุ่มกปปส เป็นชายสองคนพยายามจะเป่านกหวีดใส่ พร้อมตะโกนบอก ตอนที่นายกไปตรวจไฟไหม้บ่อขยะเนี่ย
การเป่านกหวีดมันผิดกฎหมายข้อไหนครับยกนานแล้วนะครับ
บอก ช่วงที่ประชาชนเดือดร้อนไฟไหม้ทำไมถึงไม่เดินทางมา
ผมคิดถึงท่านนายก ผมอยากจะให้
กลับมาวันนี้อยากจะถามหาความรับผิดชอบเพราะมาวันนี้
พี่น้องชาวยางเดือดร้อนหลายหลายคนนะครับเดือดร้อนนะครับ
ไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ยครับเมื่อวานก็มา
อย่าด้านผมครับผมมือเปล่านะครับ
ร้องทุกข์ตำรวจก็กันเอาไว้แล้วมาเป่านกหวีดเนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายสองคนนี้
ไม่มีอะไรครับพี่ตำรวจอย่าทำผมนะครับอย่ากดดันผมนะครับ
ทางด้านของกปปสเอง ตามรายงานเมื่อวานก็ออกเดินเรียกแขกเพราะมีนัดชุมนุมใหญ่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับโดยมีกาดเป็นพันคน ปิดล้อมสามชั้นแกนนำเพื่อไม่ให้ใครทำอันตรายได้ แล้วก็มีการใช้กล้องส่องทางไกลส่องทุกตรอกซอกซอยอาคารร้าง เพื่อดูว่ามีจุดไหนล่อแหลมบ้างนะครับผู้ชุมนุมเนี่ยเริ่มเดินจากสวนลุมพินีมุ่งหน้าถนนพระรามที่สี่เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุรวงศ์ ก่อนเข้าสู่ถนนมเหศักดิ์ซึ่งตลอดสองข้างทางมีพนักงานบริษัทห้างร้านออกมารอดูนายสุเทพพร้อมโบกธงเป่านกหวีดต้อนรับจำนวนมาก มีการเย็บธนบัตรติดกันคล้ายธง มอบให้กับคุณสุเทพเนี่ยครับมีคนออกมาต้อนรับอบอุ่นเหมือนเดิมนะฮะตอนเที่ยงเนี่ยคุณสุเทพพร้อมกับผู้ชุมนุมพักรับประทานอาหารกลางวันที่บริเวณแยกสีลมนราธิวาสหน้าตึก ไอ ที เอฟ จากนั้นก็เดินต่อไปตามถนนสีลมโดยมีประชาชนพนักงานบริษัทที่อยู่ระหว่างพักเที่ยงมายืนรอให้กำลังใจพร้อมตะโกนบอกสู้สู้ลุงกำนันสู้สู้ ก็มอบเงินช่วยเหลือ เมื่อขบวนถึงใต้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดง นายนิติธรล้ำเหลือนายอุทัยยอดมณีแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย หรือคปทเนี่ยก็นำกลุ่มผู้ชุมนุมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมารอพบกับคุณสุเทพ พูดคุยกันประมาณห้านาที ก่อนที่คุณสุเทพก็เดินนำขบวนผ่านแยกศาลาแดงไปถึงสวนลุมพินี ซึ่งการเดินเมื่อวานเนี่ยนะครับมีระยะทางประมาณห้ากิโลท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นและมีการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด โดยการ์ดกปปสจับมือเป็นวงล้อม สามถึงสี่ ชั้นก่อนจะถึงตัวคุณสุเทพป้องกันคนไม่หวังดีเข้ามามีบรรยากาศเมื่อวานนะครับ นี่ครับเมื่อวานทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปส ก็แถลงบอกเป็นไปตามที่คาดการยังมีประชาชนมาต้อนรับอย่างอบอุ่น ให้การสนับสนุนกปปสเหมือนเดิมแม้ที่ผ่านมาไม่มีการเดินขบวนมาเป็นเวลาหนึ่งเดือนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจะเดินรณรงค์เพื่อเชิญชวนคนกรุงเทพอีกรอบหนึ่งโดยตั้งขบวนที่สวนลุมก่อนจะเดินตามถนนพระรามที่สี่ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิทยุเลี้ยวขวาเข้าถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เลี้ยวขวาเข้าถนนอโศกมนตรี ก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสุขุมวิทแล้วเลี้ยวเข้าถนนราชดำริเพื่อกลับมายังสวนลุมพินีรวมระยะทางวันนี้ยาวหน่อยคือประมาณแปดกิโลเมตร เบื้องต้นกปปสส่งชุดรักษาความปลอดภัยไปตรวจสอบเส้นทางแล้วและจะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อขอให้ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยในการเดินขบวนอย่างเข้มงวดนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นบรรยากาศของเมื่อวานวันนี้ก็เดินต่ออีกรอบหนึ่ง วันนี้หมดเวลานะครับขอบพระคุณที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ